เดี๋ยว ผมร้องเพลงอกหักนะผมพูดเข้าเพลงอกหักอย่าดราม่าผมนะ เอางี้กัน
มันต้องจังสี่นก
อ่ะเอาเนอะ เราเปลี่ยนดีกว่า
อ่า
ร้องเพลงคู่ขนานร้องเพลงอกหัก
อ่า
อ่า
มอบให้กับคนรักกันเลยเราในวันนี้
โอเค
เอาลองดูสิ
เอาให้มันขัดกันไปเลย
ไหนขอเสียงคนที่มีความรักหน่อยครับผม
เออ
ยกมือขึ้นมา ผลงานเพลงนี้ตั้งใจครับพี่น้องในไลฟ์สด <laughs> ในไลฟ์สด
ใน live stream ครับ
ใน live stream ยกมือขึ้นมาคนที่มีความรักที่ตอนนี้กำลัง happy ending กันอยู่แล้วรักกันมาก อยากจะขอมอบเพลงนี้ให้ครับแทนใจสำหรับคนที่รักกันเวลารักกันอยู่ด้วยกันจูจีกันเอาเพลงนี้ไปเปิดรับรองว่าคุณจะมีความสุขตลอดปีและตลอดไปคู่ขนานครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ป๊อป กินด้วยกันเนาะ
มันตกเวทีไปแล้วไอ้าย
มันลึกพร้อมลึกคักกินด้วยกันก็ได้
เดี๋ยวอันนี้วางไว้ข้างบน
มันลึกคัก อันนี้เอ๊ะ อันนี้มา ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยุดใต้หันไอ้ไอ้เขาไปเอาตีไอ้ไอ้อบไอ้อบไอ้อบ ไอ้อบ อุ้ย
โอ
ไม่ ผมให้กับพี่อบเลยครับผม
้ วีรบุรุษ
วีรบุรุษเก็บเบียร์
สุดยอด
หนึ่งผลงานเพลงครับ มอบกับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ไม่ต้องมีความรัก